บก.ประเด็นขอเสนอเจาะแท็กติกชุดขาวพิชิตเรือเมื่อสัญชาตญาณเป็นฝ่ายชนะชั้นเชิงแมนซิตี้เล่นได้ดีกว่าเรอัลมาดริดเล็กน้อยในช่วง 45 นาทีแรกนะครับด้วยแท็กติกที่ชวนเซอร์ไพรส์หวือหวาแต่ทำไมพวกเขาถึงจบเกมด้วยความพ่ายแพ้เดี๋ยวจะวิเคราะห์แผนให้ฟังแบบละเอียดนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าแมตช์นี้มีทั้งจุดที่ 2 ทีมคล้ายกันก็คือเกมรุกโหดเกมรับรั่วและจุดที่แตกต่างกันก็คือปรัชญาการเล่นมาดริดมาด้วยความเก๋าเน้นความสมดุลส่วนซิตี้เน้นแผนตื่นตาบิวอัพแบบชวนตะลึงซิตี้นะครับนัดนี้เล่นด้วยความแพรวๆครับกลยุทธ์แปลกใหม่พวกเขาประกาศรายชื่อออกมาเนี่ยเล่นในแผน 4-3-3 ใส่เซนเตอร์ฮาฟอาชีพมาถึง 5 คนโดยเอาจอห์นสโตนนะครับโยกไปยืนเป็นกองกลางตัวรับแต่พอเล่นจริงๆเนี่ยแมนซิตี้จะเล่นด้วยแผน 2-3-5 นะครับเหลือเชื่อที่เป๊ปเล่นเสี่ยงขนาดนี้ทิ้งเซนเตอร์ห้อยแค่ 2 คนนั่นก็คือรูเบน ดีอาร์สกับนาธานอาเก้ส่วนแบ็ก2ข้างอย่างกวาดิโอนนะครับจะ invert จากฝั่งซ้ายมายืนเป็นกองกลางตัวซ้ายและมานูเอลอาคานจีจะ invert จากฝั่งขวามาเป็นกองกลางตัวขวาคือ 2 คนนี้จะเล่นร่วมกับจอห์นสโตนในตำแหน่งกองกลางนะครับถามว่าแปลกไหมที่ซิตี้เล่น invert 2ข้างไม่แปลกครับอันที่จริงตอนที่เป๊ปคุมช่วงแรกๆเนี่ยสมัยมาคุมซิตี้ใหม่ๆก็เคยมีบางนัดที่เล่นแบบนี้เหมือนกันหรืออย่างสเปอร์ของกุนซือแอนช์ปอสเตโคกลูก็เล่น invert 2ข้างเหมือนกันแต่ทั้งเป๊ปภาคเก่าและแอนช์ของสเปอร์เนี่ยต่อให้แบ็คหุบมา2ข้างกองกลางตัวรับอาชีพเนี่ยเขาจะชอบ drop ต่ำไปยืนระนาบเดียวกับเซนเตอร์ทำให้ยังเหมือนมีเซนเตอร์ประมาณ3คนทว่าเกมล่าสุดเนี่ยเป๊ปให้สโตนยืนกลางจ๋าๆเลยครับไม่ถอยไปยืนคู่เซนเตอร์เลยยืนเป็นกลาง3คนร่วมกับกวาดิโอนแล้วก็อาคันจีผมถึงได้บอกว่าตอนบุกเนี่ยจะเหลือเซนเตอร์แค่2คนเท่านั้นเป็นวิธีการเล่นที่เสี่ยงมากทีเดียวครับตอนแรกก็แปลกใจที่เป๊ปเล่นแบบนี้นะครับแต่ดูไปสักพักเลยถึงบางอ้อผมคิดว่าเป๊ปเนี่ยอ่านเกมมาว่าถ้าจะเข้ารอบได้ต้องชนะมาดริดในเอติฮัดให้ได้แบบเบ็ดเสร็จชนะลูกเดียวก็อาจจะไม่พอต้องพยายามโถมแล้วก็กดดันให้หนักที่สุดซึ่งจังหวะที่บิวอัพแบบ2เซนเตอร์3กองกลางเนี่ยพวกตัวรุกคนอื่นๆนะครับจะโถมขึ้นไปข้างหน้าหมดเลยปีกซ้ายกรีลิชกลางรุกคู่แบร์นาโดเควินเดอบรอยปีกขวาซาวินโยแล้วก็กองหน้าเออร์ลิงเบราฮาลันรวมแล้วเป็นตัวรุก5คนนอกจากนี้เมื่อรวม3กองกลางสโตนอาคานจีกวาดิโอนที่พยายามช่วยบุกเข้าไปอีกเนี่ยทำให้ตอนบุกซิตี้จะกดดันหนักมากครับใช้ตัวรุกถึง8คนเลยทีเดียวปริมาณขนาดนี้ครับมันมากพอที่จะบีบให้เรอัลมาดริดต้องถอยไปเล่นรับลึกนะครับคือไม่ใช่แค่ back four ที่ต้องเล่นเกมรับแต่อันเช่เนี่ยต้องสั่งให้ทีมปรับกระบวนท่าด้วยนะครับเขาสั่งให้ทีมรับแบบ 4-4-2 แทนที่จะเป็น 4-3-3 คือเพิ่มปริมาณเกมรับหน่อยนอกจากจะมี back four แล้วอีก4คนนะครับโรดิโก้ทางขวาจูทางซ้ายกามาวินก้ากับเซบายอสตรงกลาง4คนนี้ต้องลงมาช่วยแผง back four ทำให้มันเกิดสถานการณ์8-8นะครับซึ่งมีจังหวะที่เกมรับพอบ้างไม่พอบ้างซิตี้ overload ตัวรุกเยอะจัดบางทีกองหน้าคนใดคนหนึ่งของมาดริดก็ต้องลงมาช่วยบ้างเหมือนกันแผนของซิตี้เนี่ยคือบีบให้มาดริดถอยไปรับกันให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อสร้างขอบเขตในการขึงเกมรุกและซิตี้ก็คงมั่นใจว่า2เซนเตอร์ที่ห้อยบวกกับโกที่เป็นสายชอบออกมาตัดบอลอย่างเอเดซอนเนี่ยอาจจะพอจัดการเวลามาดริดเวลาเล่นเกมสวนกลับได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นใน 45 นาทีแรกนะครับ แผนซิตี้เป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับนำไปก่อนจากเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันแต่ถามว่าซิตี้มีแผลไหมก็ต้องบอกว่าแผลเยอะเหมือนกัน เพราะว่าจังหวะ transition เปลี่ยนจังหวะจากรุกกลายเป็นรับเนี่ยมาดริดเนี่ยโต้กลับได้ดีมากทีเดียวครับ ได้บอลปุ๊บสวนกลับเทบอล direct ยาวให้เอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสทันที ซึ่งก็มีจังหวะเกือบจะยิงประตูได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าความคมครึ่งแรกยังไม่มา นอกจากนี้ครับอันเช่เนี่ยเขาชอบให้จูดกับเอ็มบัปเป้นะครับวิ่งสลับฟันปลากันด้วยเพื่อดึงตัวประกบจากซิตี้จังหวะไหนจูด drop ต่ำเอ็มบัปเป้วิ่งฉีกเข้ากลาง จังหวะไหนเอ็มบัปเป้ drop ต่ำเดี๋ยวทางจูดจะวิ่งฉีกเข้ากลางเล่นแบบนี้สวยๆหลายจังหวะเหมือนกันแต่ว่าครึ่งแรกยังไม่ได้ประตู เกมในครึ่งหลังนะครับมาดริดไม่ยอมตั้งรับฝ่ายเดียวอีกแล้วครับอันเช่ที่เป็นสาย balance สายให้ใช้สัญชาตญาณของนักเตะต้องหาทางบุกเพิ่มเติมเขาสั่งให้แบ็กซ้ายอย่างแฟกลองเมนดี้ครับลอยสูงเหมือนเป็นปีกไปเลยเพื่อให้จูดเบลลิงแฮมกับวินิซิอุสเนี่ยไปโจมตีในกรอบเขตโทษเพียวๆส่วนพื้นที่แบ็กซ้ายที่โล่งเนี่ยดานี่เซบายอสจะ drop ต่ำจากมิดฟิลด์ไป cover พื้นที่ตรงนั้นให้กลายเป็นมาดริดนะครับที่ยกระดับมาได้ดีมากแล้วก็ตีเสมอได้ด้วยนะครับแต่จุดเปลี่ยนของเกมนี้เนี่ยที่ตัดสินผลแพ้ชนะผมคิดว่าตัดสินกันที่ความคมและ mindset นะครับคือมาดริดเนี่ยเขาพอใจกับผลเสมอนะจากการที่พอตีเสมอได้ปุ๊บอันเช่ก็เลิกเล่นแผนแบ็กลอยสูงแล้วให้กลางกลับไปยืนเป็นกองกลางปกติทันทีนะครับคือกลับมาเล่นแบบปกติแบบ standard เลยแต่พอซิตี้ยิงนำได้อีกรอบจากจุดโทษเนี่ยพวกเขาเหมือนไม่พอใจกับสกอร์ 2-1 ครับพวกเขาเล่นเหมือนอยากได้สกอร์ 3-1 เพราะคิดว่า 2-1 อาจไม่พอสำหรับเลกหน้าเราเลยได้เห็นซิตี้พอนำ 2-1 แล้วก็ยังเล่นเสี่ยงเหมือนเก่าครับขนาดเปลี่ยนตัวลงมาหลายคนก็ยังเล่นแผนรับเสี่ยงเหมือนเดิมจนนำไปสู่ความผิดพลาดอย่างประตูตีเสมอ 2-2 เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่พวกเขาได้บอลเองแท้ๆครับแต่พยายามจะโถมเพิ่มจะเอาเพิ่มนะครับดันแนวรับไปถึงครึ่งสนามแล้วเอเดซอนเนี่ยเตะขึ้นมาพลาดโดนเล่นเกมโต้กลับนะครับมาดริดเล่นน้อยจังหวะแต่ได้ประตูตีเสมอเลยผมคิดว่าถ้าซิตี้ไม่พยายามโถมจะเอาลูก 3 จนเกินไปเนี่ยประตูนี้ไม่ควรเสียต่อให้เอเดซอนเตะพลาดแต่ถ้าเพื่อนยังอยู่กันใกล้ปากประตูก็น่าจะช่วยเกมรับได้ดีกว่านี้แล้วดูมาดริดนะครับพอตีเสมอ 2-2 อันเช่ดูเหมือนจะพอใจนะรีบถอดเอาเอ็มบัปเป้ออกส่งฟรานกาเซียลงไปกลับไปเล่นแบบเก่ารับลึกเขาพอใจกับผลสกอร์นี้ครับลองนึกภาพตามนะครับขนาดซิตี้นำอยู่1ลูกเขายังพยายามจะบุกเอาเพิ่มแล้วยิ่งสกอร์เท่ากัน 2-2 เขายิ่งอยากบุกมากกว่าเดิมเพื่อชนะสุดท้ายซิตี้มันเน้นเยอะจนเกิดข้อผิดพลาดครับโควาเซตส่งคืนหลังแล้วก็ริโก้ลูอิสเนี่ยเหลี่ยมแพ้วินิซิอุสจูเนียร์นะครับก่อนจะงัดให้กับทางจูดเบลลิงแฮมยิงประตูชัยจังหวะนี้เนี่ยตอนยิงโดนบอลเนี่ยในกรอบเขตโทษนะครับจังหวะนั้นนะมีนักเตะซิตี้แค่2คนเท่ากับมาดริด2คนเลยนี่คือจุดที่แตกต่างเลยนะครับก็คือซิตี้ไม่ได้ห่วยซิตี้ไม่ได้แย่นะแต่พอพวกเขาคิดจะโถมมากๆมาดริดเขาก็จ้องเล่นงานตลอดครับแล้วก็ตัวรุกอย่างจูดอย่างวินิซิอุสเนี่ยก็พิสูจน์ตัวเองมานักต่อนักว่าเกมใหญ่ๆมี Impact ได้เสมอสุดท้ายเกมนี้ผู้ชนะก็เลยเป็นเรอัลมาดริดครับจริงๆมาตรฐานไม่ได้หนีกันขนาดนั้นแผนครึ่งแรกซิตี้ดีกว่าด้วยครึ่งหลังมาดริดยกระดับกลับมาแล้วก็ตัดสินกันที่ความเด็ดขาดส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าโอกาสของซิตี้มันยังไม่ได้หมดไปแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือสภาพจิตใจ วันนี้พวกเขาโถม mentality แบบเต็มฤทธิ์เต็มเหนียวเลยครับมากกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมาเกือบจะทำได้แต่ก็พลาดต้องมารอดูครับว่ามาดริดที่เก๋ากว่าชำนาญเกมยุโรปมากกว่าจะยอมให้พลิกในเลกที่2ได้หรือไม่บอกเลยว่าไม่ง่ายครับแต่ถ้าเกิดให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมคิดว่าโอกาสที่เรอัลมาดริดจะเป็นฝ่ายเข้ารอบเกิน 60% ครับถ้าเกิดใครชอบช่วงบก.ประเด็นกับปีเตอร์โบ๊ทแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางขอบสนามด้วยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ